พี่คะพี่คะ อยากจัดสเปคเนี้ยราคาเท่าไหร่อะแล้วการ์ดจอตัวนี้ล่ะคะ ใช้ดีหรือเปล่า มีปัญหาเรื่องคอมหรือว่าอยากจัดสเปคเข้ามาพูดคุยกับพวกเราในไลน์สิคะ
สวัสดีชาว NotebookSPEC ทุกๆคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับตั้นนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพามา review เจ้าการ์ดจอ RX 470 จาก MSI นะครับผม ดูนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ ค่อนข้าง แสบตาในความเจิดจ้าในความเท่ของมันนะฮะ สวยงามมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูฟีเจอร์คร่าวๆกันก่อนนะครับ กับเจ้าตัวกล่อง ซึ่งการ์ดในกล่องผมเอาไปติดตรงนี้แล้วอ่ะเรามาดูกล่องกันก่อน ส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนะครับ มาดูกันฟีเจอร์แรกเลย Custom LED Lighting นะครับ ซึ่งเป็นความสามารถในการปรับแต่งแสงไฟในส่วนต่างๆ บนตัวการ์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ไฟตรงโลโก้ MSI แล้วก็ไฟตรง แถบลวดลายด้านข้างตัวการ์ดนะฮะซึ่งไฟตรงโลโก้ MSI เนี่ยเป็นไฟ RGB ครับผมสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นเขียวม่วงแดงเหลืองฟ้า blah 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 แล้วแต่ที่เราต้องการเลยนะครับ การกระพริบนะครับก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระพริบแบบหายใจ หรือจะเป็นการกระพริบแบบรัวๆก็สามารถปรับแต่งได้เช่นกันนะครับ และในส่วนของตรงนี้ครับปรับสีไม่ได้แต่สามารถปรับแต่งการกระพริบได้นะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของนี้ครับ Play Hard Stay Silent นะครับคือระบบระบายความร้อนแบบ Twin Forcer 6 นะครับที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของก๊าซ MSI เท่านั้นนะครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของตัวพัดลมใกล้ๆกันเลยนะฮะ ลองดูสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีจะเห็นความเงาเงาบนใบพัดนะครับ นี่นะครับคือ Dispersion Fan Blade นะครับ และตรงนี้นะครับ ใบพัดแบบดั้งเดิมที่ไม่มีความเงาเงาตรงนี้ก็คือ traditional fan blade นะครับ ซึ่งพัดลมแบบ dispersion กับ traditional เนี่ยจะวางสลับกันไปสลับกันไปเนี่ยเพื่อที่จะปรับแต่งทิศทางลมนะครับ ให้ลมเนี่ยเป่าอัดเข้า sink เต็มๆทำให้ระบบระบายความร้อนเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ และระบบระบายความร้อนอีกอย่างนึงนะครับนั่นคือ Heat Pipe นะครับ ซึ่งเจ้า RX 470 ของ MSI เนี่ยจะมี Heat Pipe อยู่ 2 เส้นนี่ครับ 1 เส้นและ 2 เส้นเป็น Heat Pipe ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ เจ้า Heat Pipe เนี่ยจะสัมผัสกับหน้าของชิปโดยตรงนะครับทำให้นำความร้อนออกมาจากชิปเข้าสู่ sink ได้ดีขึ้นนะครับ และเมื่อทำงานร่วมกับพัดลมที่ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับทำให้ระบบระบายความร้อนของ MSI เนี่ยมีความเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าบนตัวการ์ดเนี่ยจะระบายความร้อนด้วยพัดลมขนาดใหญ่ 2 ตัว ตอนนี้มันยังไม่ทำงานนะครับ พัดลมจะทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิของการ์ดจอมีอุณหภูมิมากกว่า 60 องศาขึ้นไปนะครับ เปิดเครื่องนั่งเล่น Facebook ดู YouTube เนี่ยความร้อนจะไม่ถึง 60 องศาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเล่นเกมเนี่ยความร้อนเกิน 60 ปุ๊บพัดลมนี้ก็จะเริ่มจะหมุนนะครับ ซึ่งรอบพัดลมเนี่ยจะแปรผกผันกับปริมาณความร้อนที่ปล่อยออกมานะครับ ยิ่งร้อนมากพัดลมก็ยิ่งหมุนแรงขึ้นนะครับ ข้อดีของระบบนี้เนี่ยเป็นการถนอมอายุการใช้งานของพัดลมให้ยาวนานขึ้นนะครับ ไม่เหมือนพัดลมรุ่นเก่าๆ ที่เราทำอะไรก็แล้วแต่มันก็จะหมุนไปอย่างนั้นและหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ลดในเรื่องของเสียงรบกวนที่พัดลมปล่อยออกมาตลอดเวลานะครับเมื่อพัดลมหยุดหมุนปุ๊บเสียงรบกวนก็ไม่มีทำให้มันเงียบขึ้นนะครับมาดูในส่วนของไฟเลี้ยงกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่ามีพอร์ตไฟเลี้ยงแค่ 8 pin 1 พอร์ตเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าเจ้า RX470 ของ MSI เนี่ยกินไฟน้อยมาก เพียงแค่ 8 pin port เดียวก็สามารถจ่ายไฟได้เพียงพอสำหรับการ์ดทั้งใบแล้วนะครับ มาทดสอบประสิทธิภาพของการ์ดจอ RX 470 MSI กันนะครับ โดยใช้การทดสอบจาก 3D Mark Fire Strike นะครับ โอเคครับ ไปดูผลการทดสอบกันเลยฮะ และผล test 3D Mark Fire Strike ที่ทำได้นะครับ ทั้งหมด 9,136 คะแนนนะครับ เป็นคะแนนโดยรวมนะครับ กราฟิก test 1 ทำ frame rate ได้ 55.80 FPS นะครับ ในส่วนกราฟิก test 2 นะครับทำ frame rate ได้ 47.90 FPS นะครับ และ graphic score คะแนนรวมทั้งหมด 11,856 คะแนน ในส่วนของ Physical Score นะครับทำ frame rate ได้ 21.1 FPS นะครับ คะแนนทั้งหมด 6,645 คะแนน และ Combine Score คะแนนรวมทั้งหมดนะครับ 4,234 คะแนน ทำ frame rate เฉลี่ยได้ 19.7 FPS นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Tomb Raider นะครับ เป็นภาคล่าสุดเลยนะฮะ หรือมีอีกชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านมถล่มถ้ำ <laughs> เป็นเกมที่ถือได้ว่ากินสเปคมาก ๆ เลยเกมหนึ่งนะฮะในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูการปรับกราฟิกกันดีกว่า ปิด G-Sync ไปแล้วนะครับ ปิด G-Sync ไปแล้วก็กราฟิก เป็น recommend กราฟิกที่ทางเกมปรับตั้งมาให้เพื่อความเหมาะสมนะฮะ สามารถเล่นเกมได้อย่างไหลลื่น ก็ต้องปิดการทำงานในบางส่วนไปเหมือนกันนะครับ โดยกราฟิกรวมๆอยู่ที่ระดับ High นะครับ ไม่ถึงกับ Very High ส่วนรายละเอียดภาพเนี่ยเป็นแบบ Full HD นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเล่นกันเลย โอเคครับ ลองมองไปรอบๆครับ frame rate ถ้ามองขึ้นฟ้าครับอยู่ที่100กว่าๆครับ แต่มองลงมาเจอสภาพอากาศหิมะแสงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 63 69 64 65 อยู่ช่วง 60 กว่าๆซึ่งถือได้ว่าทำได้ไม่เร็วเลยทีเดียวนะฮะ เล่นได้อย่างลื่นๆแน่นอน อาจจะมีตกไปบ้าง 50 frame rate ในช่วงมีแผ่นดินไหวเอ้ยหิมะถล่มเหลืออยู่ 50 นะฮะ ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ไม่มีกระตุกให้เห็นนะฮะ แต่ frame rate อาจตกไปมากกว่า 60 บ้าง เฮ้ย ตกเขา ไหลยาวฮะจับตรงไหน E E tap อ้าวร่วงเกือบร่วง โอเคครับ กด move น้ำแข็ง space เจาะน้ำแข็งซะ กระโดดหรือเปล่า ปึ๊บ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปสิครับ จะรออะไร รอให้ลมพัดตกหรือไง กดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ กระโดด อึ๊บ โดดขึ้นไปอ้าวเชี่ยวืดล่วงยาวเอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับต้องค่อยๆไต่หน้าผาไปครับแล้วก็ค่อยๆปีนขึ้นไปข้างบน อีจับไว้ วืดอีกแล้ว frame rate อยู่ที่ประมาณ 60-70 นะฮะในช่วง action เกมนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี นะครับกับ RX 470 MSI โอเคครับมาดูในส่วนของการปรับกราฟิกกันบ้างนะครับ กราฟิกดั้งเดิมเลยก็ปิด VSync นะครับแล้วก็ MSAA ปรับเป็นคูณ 4 และในส่วนของการใช้ Memory ของการ์ดจอนะครับก็กินไปประมาณเกือบ3 GB เลยทีเดียวนะฮะซึ่งการ์ดจอตัวนี้เนี่ยมีแรมสูงสุดอยู่ที่4 GB นะครับ ก็เกือบเต็มเนาะ แต่ก็ยังเหลือที่ว่างสำหรับโหลดอย่างอื่นได้อีกเยอะนะฮะ1 GB เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองชมกัน frame rate ในอาคารอยู่ที่ประมาณ 60-70 นะฮะ ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวเดี๋ยว เรามาลองดูกันตอนออกไปนอกตัวอาคารกับตอนที่มีฉากระเบิดดีกว่า ไปเร็วเดินไปเร็ว ปิดประตูไว้ โอเคครับ frame rate ยังอยู่ในที่ระดับ 70-60 นะฮะไม่มีต่ำกว่า 60 ไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเจอหมอกเจอควันครับเจอหมอกเจอควันจะตกไปอยู่ที่ช่วงๆราวๆ50 ปลายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโด้เงินกันก่อนนะฮะ หยิบเงินเข้าไป พร้อมที่จะระเบิดประตูแล้วติดตั้งระเบิดเรียบร้อย ตุ่ม มีหลุด60ให้เห็นฮะ frame rate มีหลุด60ให้เห็นเลย โอเคครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันแล้วครับ จะให้ดู frame rate การทำ frame rate ของสภาพอากาศนะฮะถ้าเจอสภาพอากาศแล้ว frame rate จะเป็นยังไงมั่ง มาอยู่ภายนอกนะครับ frame rate ต่ำกว่า60นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเปิด MASX เข้าไปทำให้ frame rate ตก ถ้าปิด MASX เนี่ยอาจจะทำให้ frame rate สูงขึ้นก็เป็นได้นะฮะ ยิงต้องยิงให้แม่นๆนะครับตอนนี้ เรียบร้อยครับตำรวจไม่ครนามือครับ frame rate อยู่ที่ราวๆ50 ช่วง50นะครับ ถ้ามีฉากพายุหิมะหรือฝนตกนี่ผมว่าจะตกไปต่ำกว่า50แน่ๆเลย โอเคครับมาดูตรงช่วงขับรถไล่ล่ากันบ้างนะครับ frame rate นี่ หล่นลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับอยู่ช่วงประมาณ50อยู่ในช่วง50นะครับไม่มีสูงกว่า60ให้เห็นเลยนะฮะ ยิ่งมีฉาก motion blur แล้วก็เปิด ลดระยะภาพคูณ4ได้เนี่ย กิน frame rate พอสมควรเลยเดียว รถ drift ซะเหลือเกินโอ้ยลื่นลื่นลื่น เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลการ test ของ MSI RX 470 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่บอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ กับสเปคที่สามารถรองรับเกมในระดับ Full HD ได้ทุกๆเกมนะครับ ส่วนเจ้าราคาตัว RX 470 MSI ตัวนี้เนี่ย ลองทายดูว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 9,900 บาทเท่านั้นนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าที่วางจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีการ์ดจอทั่วๆไปนะครับ ลองไปหาดูกันได้ และสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel NotebookSPEC กันได้นะครับ ส่วนผมกับ MSI RX 470 ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ